สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอยหนึ่งครั้งพร้อมแนวทางดีๆคัดเน้นๆให้ทั้งหมด 4 คู่สำหรับศึก FA คัพอังกฤษค่ำคืนนี้นะครับผมแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งว่าใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ไปได้เลยนะครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับวันนี้มาจัดให้ก็ไปที่คู่แรกเลยสำหรับแบล็กพูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะครับแบล็กพูลนะฟอร์ม5นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยเสมอไป 4 และแพ้ไป 1 ส่วนทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ฟอร์มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะผมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 นะครับคู่นี้นะต้องบอกเลยว่าสถิติที่เคยเจอกันถือว่าเป็นทางนอตติงแฮมนะผม 2 นัดหลังสุดชนะทั้งหมดเลยนะครับผมในฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ถ้าให้มองฟอร์มโดยรวมของนอตติงแฮมแล้วนะครับผมและแฮนดิแคปที่มันเปิดมาวันนี้นะผมก็ต้องยอมรับเลยว่าแฮนดิแคปเนี่ยมันมาไปทางที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่านอตติงแฮมฟอเรสต์โอกาสที่จบได้ 1 ประตูมีแน่นอนนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะได้แน่จิ้มไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยนะครับและจัดไปหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเวสต์แฮมนะคู่นี้ก็เพิ่งเจอกันไปด้วยนะจากหลังพักบอลโลกมานั่นเองนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดเก็บชัยชนะได้2เสมอ2แพ้ไป1ส่วนทางเวสต์แฮมชนะ1เสมอ2แพ้ไป2ถือว่าฟอร์มเวสต์แฮมถือว่าดูแย่เลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งเคยเจอกันมาก็เพิ่งเจอกันมันมาเนี่ยนะผมก็เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดกดเวสต์แฮมคาบ้านเลย2-0นะครับมาดูนัดล่าสุดของทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็โชว์ฟอร์มได้ดีกดทางหงแดงลิเวอร์พูลไปถึง3-1นะครับส่วนทางเวสต์แฮมนะก็ทำได้แค่เสมอกับลีดนะครับผมและมองจากคู่นี้แล้วต้องบอกเลยว่าเบรนท์ฟอร์ดมีภาษีที่ดูเหนือกว่าจริงๆนะผมช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงอย่างมากและเวสต์แฮมฟอร์มแย่มากถามว่าน้ำมอยจะมาฮึดสู้เกมนี้ไหมผมมองว่าน่าจะยากอยู่น่าจะไปโฟกัสที่บอลยุโรปมากกว่านัดนี้ขอมองไปที่เบรนท์ฟอร์ดไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่นะที่ผมจะจัดให้นะครับผมก็เป็นทางเชฟฟิลด์เวนเดย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางสาริกาดงอย่างนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดูโดดเด่นเลยนะผม5นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยชนะไป3เสมอไป2ส่วนทางนิวคาสเซิล5นัดหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะผมชนะไป3เสมอไป2เหมือนกันแต่2นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับมาดูสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะครับผมก็เป็นทางเชฟฟิลด์เวนเดย์ชนะไปได้นะผม2-1ในปี 2016-2017 นะครับผมก็คือในฤดูกาลนั้นอ่ะเป็นทางเชฟฟิลด์เวนเดย์ชนะทั้ง2นัดเลยนะมาดูนัดล่าสุดของทางเชฟฟิลด์เวนเดย์นะผมชนะคัมบิดมาได้ถึง5-0ส่วนทางนิวคาสเซิลนะครับผมก็เสมอกับอาร์เซนอลแล้วก็เสมอกับลีดโดยการที่ไม่มีสกอร์เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผมก็คือว่าจบที่เสมอ0-0หมดเลยและวันนี้นะครับผมแฮนดิแคปเปิดมาถือว่าดูเดือดมากทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องจบไปได้ถึง2ประตูเท่านั้นจบ1ประตูคือเจ็บตัวไปครึ่งหนึ่งก็ดูยากนิดนึงนะผมแต่ถ้ามองจริงคู่นี้โอกาสน่าจะลุ้นสูงมีอย่างมากนะผมแนะนำไปที่สกอร์สูงได้เลยสำหรับคู่นี้นะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจะจัดให้นะครับผมก็เป็นหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมตันนะผมคู่นี้เตะตี 3เลยนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะไป3แพ้ไป2ส่วนทางวูฟนะผมชนะ3เสมอ1แพ้ไป1แต่ถ้ามองเรื่องสถิตินะครับผมก็โอ้โหใช้คำว่าเจอกันมา15ครั้งเป็นลิเวอร์พูลชนะ13อ่ะแพ้วูฟไปแค่3ครั้งและเสมอไป2ครั้งแล้วผมแล้ว2นัดหลังสุดเป็นทางลิเวอร์พูลชนะทั้งหมดเลยนะครับแล้วมาดูนัดล่าสุดนะครับผมก็ลิเวอร์พูลเพิ่งแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปอย่างที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้นะผมแต่ฟอร์มในบ้านในแอนฟิลด์เนี่ยชนะเลสเตอร์มาได้2-1ส่วนทางวูฟนะผมนัดล่าสุดก็ยันเสมอทางแอสตันวิลล่าได้1-1ก่อนหน้านั้นแพ้แมนยูแค่เม็ดเดียวนะครับผมแล้วก็บุกไปเยือนเอเวอร์ตันก็ชนะมาได้2-1นะครับ ถ้าพูดโดยรวมจากคู่นี้แล้วนะผมก็ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลมีภาษีที่ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะผมเพราะว่าเขาโฟกัสได้หลายถ้วยเพราะว่าหลายหนึ่งคือนักเตะเขามีเปลี่ยนเยอะนะครับผมทดแทนกันได้ส่วนทางวูฟนะผมตัวเจ็บเยอะด้วยนัดนี้ผมเลยมองว่าลิเวอร์พูลจัดเต็มมากกว่าแน่นอนและนี่ขอมองไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยนะครับมาแล้วเรามาแถมอีกหนึ่งคู่แล้วกันนะผมเป็นบอลลาลิก้าสเปนนะผมเป็นคู่บียาริวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับเรือดำน้ำบียาริวนะผมฟอร์มร้อนแรงมาก5นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยคือชนะมา5นัดติดเลยส่วนทางมาดริดนะผมชนะไป4แพ้ไป1นั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอนะมาดริดบุกไปเยือนทำได้แค่เสมอและฤดูกาลที่แล้วคือเสมอ1นัดและว่าเป็นมาดริดชนะในบ้านตัวเองนะครับผม2-1นั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าโดยรวมนะ3นัดหลังสุดเนี่ยเสมอไป2เลยนะแล้วก็แพ้ไป1สำหรับบียาริวก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วมาดูนัดล่าสุดในโคปาเดเลนะครับผมว่าบียาริวกดคาตาเกน่าไปถึง5-1นะครับผมก่อนหน้านั้นก็ชนะบาเลนเซีย 2-1 นะผมฟอร์มในบ้านก็ถือว่าดูดีมากกับกันกับมาดริดนะผมนัดล่าสุดนะก็บุกไปเยือนคาเซเลโน่นะครับผมก็ชนะมาได้ 1-0 บุกไปเยือนเรอัลบายาโดลิดนะผมชนะ 2-1 นะครับผมแล้วก็ชนะคาดิส 2-1 ก็กับว่ามาดริดตอนนี้ความรู้สึกผมเหมือนแบบว่าจบไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับผมอาจจะพอได้3แต้มแต่มันไม่พอสำหรับพวกเรานะครับและตอนนี้แต้มก็เท่าบาร์เซโลนาเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นทางลูกได้เสียของบาร์เซโลนาทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมและเจอเกมรับรอเคาน์เตอร์อย่างบิลริวนี้ก็ถือว่ามีความน่ากลัวอย่างมากนะครับผมนัดนี้ถ้ามองจริงนะผมก็ยังมองว่ามาดริดมีภาษีที่เหนือกว่าจริงแฮนดิแคปเปิดมาครึ่งลูกคือจบได้1ประตูทุกอย่างคือจบเหมือนกันนะครับผมนัดนี้ผมมองว่าราชันชุดขาววันนี้ทำได้แน่นอนจิ้มไปที่มาดริดได้เลยนะครับแล้ววันนี้ก็คัดไปเน้นๆ5คู่นะครับผมแต่อย่าลืมนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมและใครมีความคิดเห็นยังไงชื่นชอบคู่ไหนนะครับผมก็ คอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับ